สวีดัสสวัสดีจ้า เจ๊แววพาแซ่บมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพี่น้องด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาเนาะเจ๊แววมานำเสนอเมนูแซ่บๆนัวๆสู่พี่สู่น้องเบิงคือเก่าค่ะเอาอาหารการกินทางบ้านเปิงบ้านหมักฟากตอนพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง คืออยากกินอำลำอำลำค่ะพี่น้องค่ะแกงอ่อมหวายใส่กระดูกหมูช่วงนี้หน้านี้ฤดูนี้เป็นฤดูฝนเนาะฝนก็เริ่มเล็งจากน้อยหน่อหวายก็ออกมาตะปุตะปิพอได้เก็บมาแกงพอได้เอามาเผากินค่ะพี่น้องคะเผาแล้วก็เอามาแกงกินพี่น้องอาหารอีสานอีกเมนูหนึ่งที่เจ๊แววมากติดใจ number one แกงเห็ดก็มักแกงหน่อไม้ก็มักค่ะพี่น้องป่นปลาป่นกบมักค่ะพี่น้องคะแนวแซ่บแนวนัวบ้านเฮาเนาะพี่น้องคะมาเด้อพี่น้องคันทางบ้านใดอยากกินแกงหวายกับเจ๊แววมื้อนี้สิแกงหวายแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินค่ะวัตถุดิบบ่มีอีหยังมากมายเลยพี่น้องคะง่ายคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องก่อนอื่นเจ๊แววก็ไปซอปปิ้งหาซื้อกระดูกหมูซี่โครงหมูมาก่อนค่ะพี่น้องเจ๊แววก็ไปซอปปิ้งมาร้อยหนึ่งเนาะพี่น้องมาล้างทำความสะอาดมาหั่นเป็นชิ้นดีๆค่ะสิมีตอนคอโลคาเล่น้อยแหน่ใหญ่แหน่ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องแซ่บนัวเลิศแม่นแตนคือกันค่ะก่อนเฮาสิไปคั่วเฮาก็เอาข้าวเบื่อไปแช่กันเนาะแช่แล้วก็ตำข้าวเบื่อก่อนค่ะตำเรียบร้อยแล้วก็ไปแช่น้ำคือเก่าเนาะพี่น้องพอเวลาที่เฮาไปอ่อมมันจะได้บ่ต้องจับโตกันเป็นก้อนเด้อหลังจากนั้นก็ไปขึ้นไปคั่วกระดูกหมูซี่โครงหมูพี่น้องคะเอาขึ้นตั้งเตาเครื่องเจ๊แววกะสิใส่หอมแดงตะไคร้บักพริกมักเผ็ดใส่เผ็ดบ่มักเผ็ดอย่าใส่หลายใส่เกลือเล็กน้อยแล้วก็ตามด้วยปลาร้าค่ะพี่น้องคะใส่น้ำล้างครกจักหน่อยค่ะพี่น้องคั่วไฟอ่อนๆเนาะพอเวลาที่เราคั่วไฟแห้งเครื่องมันสิไหม้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะมันสิบ่หอม หอมเรียบร้อยแล้วเจ๊แววค่อยเติมน้ำค่ะเติมน้ำต้มประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นค่อยใส่น้ำใบยะนางเนาะเทลงไปแล้วก็คนซาวจักหน่อยค่ะพี่น้องรอน้ำเดือดคันน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วค่อยใส่น้ำข้าวเบื่อเนาะพี่น้องคนซาวโคเลโคเลน้ำเดือดอีกรอบแล้วค่อยใส่หวายหวายนี่อีแม่เจ๊แววเพิ่นเผามาให้เนาะมันสิเป็นแร่ๆดำๆจักหน่อยเพราะว่าแช่ฟิตมาโดนพี่น้องค่ะ สามสี่ มื้ออย่าว่ากันเนาะแซ่บนัวเลิศแม่นแตนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเทลงไปแล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดสนุนคันบ้านใดอยากใส่เห็ดเฟียงบักอึใส่ได้เด้อแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบแล้วก็ตามด้วยผงนัวแล้วก็น้ำปลาค่ะพี่น้องคาดบ่ได้เด้อผงนัวค่ะพี่น้องค่ะปิดท้ายใบสะอมหรือว่าผักเนาเทลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยผักอีตูหอมหุยหุยพี่น้องค่ะแกงหวายใส่กระดูกหมูแกงอ่อมหวายของเจ๊แววเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะมาเด้อมากินข้าวกินน้ำสุ่มกันค่ะมื้อนี้สดฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆจำค่ะพี่น้องค่ะกระดูกหมูเปื่อยๆนัวๆขมอำลำอำลำมาเด้อพี่น้องค่ะกินข้าวกินน้ำนำกันจ้า